สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เชิญรับชมของสวยๆ งามๆ คลายเครียดไปด้วยกันหลังจากรับชมข่าวภัยพิบัติธรรมชาติแผ่นดินไหว และราคาทองแท่งสูงมากบาทละกว่า สี่หมื่นเก้าพัน แล้วค่ะ สินค้าชิ้นแรกกำไลเพชรรอบวง สี่จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบหกจุดสี่ กรัม ประดับเพชร สิบ ตัง สี่สิบเจ็ด เม็ด รวม สี่จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต หน้ากำไลกว้าง ศูนย์จุดสี่ เซน รอบวง สิบหก เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง ห้าจุดห้า เซน ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท งานเพชรรอบวงเป็นงานที่ใส่แล้วดูสวยหรูดูแพง เพชรขนาด สิบ ตังหน้าเพชร สาม มิลค่ะ ชิ้นนี้ได้ทองหนักบาทกว่า งานสวยมาตรฐาน เพชรเล่นไฟวิบวับและขาวค่ะ ใส่ออกงานในวาระไหนก็ดูดี เพชรเยอะถึง สี่ กะรัตกว่า ออกงานเป็นเรื่องเป็นราวได้เลยค่ะ แหวนเพทายดิบประดับเพชร เรือนทอง เก้า เค หนัก สามจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดสามสอง กะรัต เพทายดิบสีน้ำตาลส้ม ขนาด สามจุดสามหก กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เพทายเป็นอัญมณีหนึ่งในนพเก้าค่ะ มีหลายเฉดสี สีนี้เป็นสีของเพทายดิบที่สวยโดยธรรมชาติ ไม่ผ่านการเผาหรือการปรับปรุงคุณภาพใดๆค่ะ setting สวยดูแล้วไม่เกลื่อนตา สำหรับท่านที่ชอบงานพลอยดิบ ชิ้นนี้เป็นงานพลอยสวยเล่นไฟ และหน้าแหวนใหญ่ ใส่ขึ้นนิ้วแล้วดูสะดุดตาผู้พบเห็นค่ะ สร้อยคอพลอยประดับมุก เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก สิบสองจุดเจ็ดเก้า กรัม ประดับพลอยประกอบด้วยมรกตแซมเบีย ทับทิม ไพลิน บุษราคัม หน้าสร้อยช่วงมรกตกว้าง ศูนย์จุดเก้า เซน สร้อยยาว ยี่สิบ นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย มีช่วงเกี่ยวปรับระดับ สาม ช่วง ราคา สามห หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่สวยและประณีตมาก นำมรกต ทับทิม ไพลินและบุษราคัมมาแกะสลักเป็นรูปใบไม้ และขั้นประดับบางช่วงด้วยมุกเม็ดเล็กๆค่ะ งานสวยน่ารักสีสันสดใส ใส่ขึ้นคอแล้วดูสวยเด่นค่ะ ช่วงที่ไม่ได้เป็นจี้ก็จะนำมรกตเจียระไนเม็ดเล็กๆประดับสลับกับมุกค่ะ มีช่วงเกี่ยวเลือกปรับระดับสามช่วง เลือกตามการใช้งานว่าต้องการให้สั้นหรือยาวค่ะ ตัวไพลินและทับทิมเป็นพลอยดิบนะคะ ระบุในใบเซอร์ค่ะ เป็นงานสวยประณีตที่ไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยๆ เป็นสร้อยที่ช่วงพลอยยาว ใส่ประดับแล้วสีสันของพลอยแต่ละเม็ดดูสวยสดใส ดูจัดสลับได้เข้ากันดีค่ะ แหวนบลูโทปาสดอกไม้ประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดสองเก้า กรัม ประดับเพชร แปด ตัง สอง เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัต บลูโทปาสทรงมาคี สิบสอง เม็ด เจ็ดจุดเจ็ดสาม กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนสูง สาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นงานดีไซน์สวยหวานที่นำบลูโทปาสสกายเฉดมาเจียระไนทรงมาคีประดับเป็นดอกไม้ จัดวางคู่กันและประดับเกสรด้วยเพชรขนาด แปด ตังค่ะ หน้างานขนาดใหญ่ใส่แล้วดูเต็มหน้านิ้ว พลอยสีสวยหวานกระจ่างใสดูแล้วเย็นตา เหมาะสำหรับท่านที่ชอบงานพลอยหน้าใหญ่ พลอยเล่นไฟวิบวับ ใส่แล้วชวนมองค่ะ บลูโทปาสมีหลายเฉดสีเหมือนพลอยทั่วไป สามารถนัดชมสินค้าจริงได้ค่ะ ชิ้นสุดท้ายต่างหูเพชร เรือนทอง ยี่สิบ เค หนัก หกจุดศูนย์สี่ กรัม ประดับเพชรรวม หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง ศูนย์จุดแปด คูณสูง หนึ่งจุดเจ็ด เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบหางกระรอก ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นต่างหูหน้าใหญ่ที่ใส่แล้วเต็มใบหูค่ะ สำหรับสายเพชรที่ชอบความเยอะของเพชร เพชรประดับแบบจิกไข่ปลา แน่นๆเต็มบนพื้นผิวของต่างหูค่ะ เพชรเล่นไฟวิบวับ งานเรียบๆแต่ใส่ได้ยาวๆค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ